ศีลธรรมมีประจำอยู่คู่โลก ยิ่งกว่าโชคใดๆ ที่ใฝ่ฝัน โชคจะดีหรือร้ายอย่างไรกัน มันสำคัญอยู่ที่มีศีลธรรม ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญในธรรม จงมีแก่บรรดาฆราวาสญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ติดตามรายการธรรมะรุ่งอรุณ ทางช่องธรรมเป็นทีม ของคณะสงฆ์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ดี วัดประชารัฐก็ดี ที่ท่านทั้งหลายได้ติดตามกันทุกเช้าทุกเช้า นะ เป็นธรรมะนะ ที่เราได้รับฟังรับชมกับพระสงฆ์หลายรูปหลายวัดหลายวา ที่นำมาซึ่งธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะเป็นแนวทางแนวคิดสะกิดใจให้พวกเรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติในทางที่เป็นกุศล ในทางที่การทำคุณงามความดีทั้งหลาย ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในช่วงที่ผ่านมานั้น เราก็ทราบแล้วว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ หรือว่าทางเหนือเรียกว่าปีใหม่เมือง เราก็มีร่วมกันทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ทั้งกิจกรรมในครอบครัว ในชุมชน ในวัดในวาต่างๆ นั้น วันนี้อาตมาภาพก็จะได้หยิบยกเอาเป็นหัวข้อว่า เราได้อะไรจากประเพณีสงกรานต์ หรือว่าประเพณีปี๋ใหม่เมือง บางท่านอาจจะไม่รู้ เขามาก็มา เขาร่วมก็ร่วม นะ บางทีเขากลับบ้านเราก็กลับมา เพื่อที่จะได้มาสังสรรค์กับเพื่อนกับคนรู้จักมักคุ้นมิตรสหายทั้งหลายเนี่ย วันนี้เราจะหยิบยกเอาว่า หลังจากที่เทศกาลดังกล่าวนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว เราจะได้อะไรจากประเพณีหรือว่าเทศกาลดังกล่าว ดังนั้นในของสิ่งที่เราจะได้นะ ก็จะได้แบ่งไว้ประมาณสี่ประเภท สี่อย่าง อย่างที่หนึ่งที่เราจะได้ก็คือเรื่องของสังคม เรากลับมาบ้านนะ เรามารู้จักมักคุ้นเพื่อน คนรู้จัก เรือมิตรสหายทั้งหลายเนี่ย บางทีต่างคนต่างก็ไปทำการทำงาน แยกย้ายกันไป ปีใหม่มาเราก็ได้มาพบปะ ได้มาสังสรรค์ ได้มาพูดคุย สารทุกข์สุขดิบทั้งหลายเนี่ย รวมถึงลูกหลานญาติมิตร ได้มาพบกับปู่ย่าตายาย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นปู่ย่าตายายที่อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านของเรา เราก็กลับมาก็ได้สังสรรค์ ได้มาพูดคุยนะ ให้กำลังใจกัน ถามสารทุกข์สุขดิบนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าโลกในปัจจุบันนี้เป็นยุคโซเชียล เป็นยุคที่เรานะสามารถที่จะสื่อสารกันได้ทางออนไลน์ทุกช่องทางก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับที่เรากลับมาหาจริงๆ ได้สัมผัสจริง ได้กอด ได้จับนะ ได้หอมแก้มลูกหลานนะ ที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ บางทีก็เป็นปี 2 ปีนะ บางคนนี่มีงานเยอะ ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นปีก็มี ดังนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ เราก็จะได้มารู้จัก ได้มาสังสรรค์กับเพื่อน กับคนรู้จักมิตรสหายทั้งหลาย คนที่ได้รู้จักบางทีก็จำกันไม่ได้บ้างก็เป็นธรรมดา บางทีเราไปนานนะ หลายปีอย่างนี้ไม่เจอเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานก็ได้มารู้จัก ได้มาพูดคุยกัน เขาเรียกว่าได้สังคมนะ ได้พูดคุย ได้ทักทายปราศรัยนะ ได้สังสรรค์ร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้น ประการที่สอง นะ สิ่งที่เราจะได้คือในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยเหลือรัฐบาล นะ ที่ได้มีการส่งเสริมนะ ให้มีวันหยุดยาว นะ ให้มีเทศกาล สงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองนี้ได้หลายวันมากขึ้น ก็เพื่อที่จะให้เราได้ ช่วยกัน กระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งของต่างๆ เยอะแยะมากมายในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ญาติโยมนั้น ก็จะได้นำปัจจัยต่างๆ ได้ออกมาใช้เยอะที่สุด นะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองหรือสงกรานต์นี้ เพราะอะไร เพราะหยุดยาว แล้วก็เป็นวันที่ คนไทยเรา นะ ถือว่าเป็นปีใหม่ของคนไทย เป็นเริ่มต้นศักราชใหม่ของคนไทย นะ ทำให้เรา ได้นำเงินมา จับจ่ายใช้สอย นะ ซื้อโน่นซื้อนี่ให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายให้ลูกให้หลาน บางทีก็ต้องซื้อมาทำบุญด้วยนะ ตลอดจนถึงทำบุญอุทิศ นะ ให้กับบรรพบุรุษก็มี อันนี้ทำให้เราได้ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ ของประเทศไทยของเราอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ระบบเศรษฐกิจของเรามันหมุนเวียนนะ ทำให้สภาพคล่อง ในด้านการเงินการทองต่างๆ สินค้าพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ยิ้มบ้าง นะ บางทีเราก็ ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็ยิ้มไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ก็ยังดีนะ ยิ้มออกบ้างนะ ได้มีการช่วยเหลืออุดหนุนซื้อของสินค้าต่างๆ ไม่ว่าร้านค้าในชุมชน ในเมืองห้างสรรพสินค้าต่างๆ นี่ ก็ถือว่าเป็นการช่วย นะ ด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ ทำให้คนไทยเรานั้น นะ ได้นำเงินมาจับจ่ายใช้สอย คิดว่าน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ นะ ที่จะต้องนำเงินมาใช้ คิดว่าหลายหลายหมื่นล้านนะ ในช่วงเทศกาลนี้นะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอฟังรัฐบาลสรุปอีกทีนึงนะว่า ปีนี้เทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนี่ย นะ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมุนเวียนเท่าไหร่ นะ ประการที่สามนี่ประการที่สำคัญ ก็คือการมา ที่เราจะได้ก็คือเรื่องของการรักษาประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตของแต่ละชุมชนที่มีความหลากหลายแตกต่างกันไป เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นรากฐานรากเหง้าของคนไทยเราทุกคนทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นคนทุกเพศทุกวัย การที่เรากลับมาแล้วไม่ใช่ไปเล่นสาดน้ำอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่เราทำกันมานาน แต่ว่าประเพณี ที่เราจะได้นั้นก็คือการขนทรายเข้าวัด การทำบุญตักบาตร การก่อเจดีย์ทรายต่างๆ นี้ รวมถึงการแห่ไม้ค้ำสี ไม้ค้ำโพธิ์นะ ต่างๆ ที่เรามาร่วมกันรักษาประเพณีที่เราทำกันมานานแล้วนะ ก็ถือว่านะ เราได้รักษาประเพณี ตลอดจนถึงวัฒนธรรมนะ การแต่งตัว การกิน เรื่องของการพูดการจากิริยามารยาทต่างๆ เนี่ย เป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยของเรา แต่ละภาคแต่ละแห่งนะ ก็ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ย เราสังเกตดูการใส่เสื้อผ้านะ ลายดอกลายที่สวยนะ สีฉูดฉาดหน่อย เราสังเกตดูเราใส่กัน มันเป็นวัฒนธรรมที่เราบ่งบอกว่าช่วงนี้นะ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นะ เราต้องใส่เสื้ออย่างนี้นะ มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเรา อาหารการกินก็เหมือนกัน ถ้าเป็นคนทางเหนือนี่ต้องแกงฮังเล นี่เป็นอาหารประจำเลย ปีใหม่ต้องแกงฮังเลนะ ถ้าเป็นนะ ช่วงวันปากปีนะ ก็จะต้องแกงขนุน มันเป็นอาหารที่เป็นวัฒนธรรมที่บ่งบอกว่านะ เราจะต้องทำในช่วงนั้นช่วงนี้นะ รวมถึงวัฒนธรรมในการพูดการคุยนะ ความจริงแล้วเรื่องของเทศกาลนี้ก็ได้พูดถึงว่าวันเนาหรือวันเน่านะ ให้เราพูดจากันดีๆ ไม่พูดคำหยาบนะ ก็บ่งบอกว่าให้เรารักษาวาจา รักษาวัฒนธรรมของเรา ไม่ให้พูดรุนแรง ไม่ให้พูดว่าร้ายใส่ร้ายกันนะ ถ้าใครพูดนี้ระวังปากเน่าปากเหม็นนะ อย่างเงี้ย มันเป็นความเชื่อที่สอนให้เรารู้ว่า เราต้องรักษาวัฒนธรรมของคนไทยเรา เราต้องยิ้ม เงินมีไม่มีก็ต้องยิ้มไว้ก่อนนะ มีไม่มี จะทุกข์จะสุขยังไงก็ต้องยิ้มไว้ก่อน สนุกสนานเฮฮาไว้ก่อนนะ มีไม่มีไม่เป็นไรนะ อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่เจอกันแล้วเราก็ยิ้มทักทายปราศรัย แล้วก็ยกมือไหว้กัน นี่เป็นวัฒนธรรมที่ท่านทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วก็เข้าใจดีอยู่แล้วว่าคนไทยเรานี้นะ เป็นเมืองที่ทั่วโลกยอมรับว่าเราเป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นประเทศที่เรามีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีน้ำใจแบ่งปันกันนะ อันนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้ว เรากลับมาบ้านเนี่ยยิ่งรักษาไว้อย่างดีนะ การไหว้ การเคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่ การไปวัดไปวาไหว้พระสงฆ์องค์เจ้า นะไหว้พระรัตนตรัยกราบพระรัตนตรัยเนี่ย ก็เป็นวัฒนธรรมเป็นมารยาทเบื้องต้น นะที่เราเองในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ย เราก็ยึดถือปฏิบัติกันอยู่แล้ว เพราะว่า ถ้าเรากลับมาแล้ว นะเราไม่ได้รักษาไม่ได้อะไรนะจากปีใหม่เราก็ไม่ได้อะไร นอกจากนั้นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัดวาอารามศาสนาโดยตรง นะวัดวาอารามนี่เราในถือพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ต้องไปวัด ไปทำอะไรบ้างไปทำบุญ นะไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันบางทีก็ไปกับครอบครัวไปกับลูกกับหลาน นะไปกับญาติพี่น้องนะเรามาวัดร่วมกันมาก่อเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัด แห่ไม้ค้ำโพตลอดจนถึงไปทำบุญตักบาตร ในวัด แล้วก็ไปตานขันข้าว ให้กับบรรพบุรุษ สิ่งเหล่านี้แหละ มันบ่งบอกถึงว่า ประเพณีวัฒนธรรมกับพุทธศาสนาเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน เราไปแล้วเราก็ต้องไปรักษา ไม่ใช่ว่าไปบ้านแล้วก็ไปกินไปเมา หรือว่าไปเฉลิมฉลองอย่างเดียว นะเราก็ต้องรักษาอย่างอื่นไว้ด้วย รวมถึงไม่ใช่ว่าไปสาดน้ำอย่างเดียวไม่ไปวัดไปวาไม่ไปไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อันนี้ก็ไม่เราก็จะไม่ได้อะไรไม่ได้วัฒนธรรมหรือว่าไม่ได้ประเพณี ที่ดีงามของเรา ดังนั้นคนไทยเรานี้ส่วนใหญ่เราเชื่อนะวันเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์นี่ เราจะกลับบ้านกลับช่องกัน เกือบหมด นะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะสัก 90% เราจะต้องกลับบ้าน รัฐบาลก็เลยส่งเสริมให้มีวันครอบครัว นะให้มีวันครอบครัว เนี่ยประการที่4ที่จะกล่าวถึงก็คือวันครอบครัวหรือว่า มีความเกี่ยวข้องเราจะได้ครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมา ถึงแม้ว่า เราจะนานๆกลับบ้านที แต่มาครั้งนี้ในปีใหม่ เมืองหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นั้น นะเราก็จะได้มาพบกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลาน ของเรา นะที่เราได้ฝากให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงที่บ้าน นะอย่างที่ได้กล่าวข้างต้นนั้นว่าการที่เราจะได้เจอกันในโซเชียลในโทรศัพท์ในออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเรามาสัมผัสจริง บางทีบางท่านบางคน นะกลับมาบ้านก็ซื้อของอะไรเยอะแยะมากมาย นะมาให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายาย นะที่ได้ดูแลเลี้ยงหลาน นะคือลูกของเรานั่นเอง นะเราไม่มีเวลาเราไปทำงานเนี่ย ก็ซื้อของมาฝาก นะแล้วก็ อันที่มันจะอบอุ่นมากกว่านั้น ก็คือการได้ ดำหัวนะ พ่อแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย แสดงถึงความเคารพการขอขมานะ บางทีเราก็อาจจะได้ล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งต่อหน้าลับหลังก็ดีนะ บางทีเราอาจจะบ่นให้บ้างนะ ให้กับพ่อกับแม่บ้าง เราก็จะต้องขอขมา บางทีบางครั้งเราก็อาจจะพลั้งเผลอนะ บางทีก็บ่น โอ้ยแม่ขอเงินอีกแล้วเนี่ย ก็อาจจะบ่นให้บ้าง แต่ว่ามันก็จำเป็น ในเมื่อเราเลี้ยงฝากท่านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วเนี่ย เราก็ต้องส่งเงินมาบ้างนะ เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางหลายวิธีการที่จะส่งเงินมาดูแลลูกของเรานั่นแหละนะ ท่านก็จะส่งให้ลูกของเรานะ ดังนั้นรัฐบาลถึงส่งเสริมให้มีวันครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองหรือว่าสงกรานต์นี้ เพราะว่าเรากลับบ้านไปหาพ่อหาแม่หาครอบครัว เราดูใน TikTok ดูในโซเชียลต่างๆนั้น บางคนก็กลับไปก็โอ้ร้องห่มร้องไห้ดีอกดีใจ เพราะว่าหาโอกาสกลับบ้านนี่มันยากนะ เพราะว่าได้ทำงานแล้วเนี่ยจะลางานอะไรต่างๆนี่ มันก็ช่างเป็นที่ยากนะ ดังนั้นในช่วงเทศกาลนะปีใหม่เมืองของเรานี่ หรือว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็เป็นช่วงที่เราได้จากการที่เรารักษาสิ่งที่ดีงามนี้ไว้นะ ไม่ให้มันสูญหายไป และประการสำคัญเลยก็คือเรื่องของการได้ธรรมะนะ ธรรมะนี่ก็จะได้เป็นแนวทางข้อคิดสะกิดใจให้เราทั้งหลาย ก็เชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนนะที่กลับไปบ้านแล้วเนี่ยก็จะต้องไปวัด ไปวัดแล้วไปทำอะไร ไปทำบุญให้ทาน รักษาศีล ได้ไปฟังธรรม ฟังธรรมนี่เรามาฟังเรื่องของหลายๆเรื่องนะที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเทศน์เรื่องของเทศอานิสงส์ปีใหม่เมืองบ้าง มันก็มีข้อคิดสะกิดใจหลายๆเรื่องนะที่ทำให้เราได้คิดพิจารณา และสามารถนำไปปฏิบัติได้ โดยเฉพาะเรื่องของกบิลพรหมนะที่ให้ปัญหากับธรรมปละกุมาร 3 ข้อ ข้อที่ 1 บอกว่าตอนเช้าเนี่ยราศีหรือสิริของเราอยู่ที่ไหน ข้อที่ 2 ตอนเที่ยงนั้นอยู่ที่ไหน และตอนเย็นอยู่ที่ไหน มันเป็นธรรมะที่มาสอนให้พวกเราเนี่ย นะได้ ข้อคิดสกิดธรรม ถามว่าตอนเช้าเนี่ยอยู่ที่ไหนล่ะ ราศีหรือสิริของคนเราก็อยู่ที่หน้า เพราะอะไร เพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยตื่นมาตอนเช้าต้องล้างหน้าล้างตาทำความสะอาดแปรงฟัน นะบางคนก็เติมแป้งไปนิดหน่อย ทาหน้าทาตาก่อนจะไปทำงานนี่ ก็ลองไม่ล้างหน้าล้างตาไม่ทำความสะอาดไม่แปรงฟันไปก็ทำงานก็ลำบาก เพราะนั้นเนี่ยเขาสอนให้เรารู้ว่าหน้าเนี่ย มันเป็นจุดแรกที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมอง นะถ้าคนไหนหน้าตา มอมแมมสกปรก มีขี้ตาเต็มเนี่ยไปทำงานเนี่ยคนเขาก็ไม่อยากมองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นข้อคิด นะที่สอนให้เรารู้จักทำความสะอาดหน้าตาของเรา รวมถึงแปรงฟันทำความสะอาดใบหน้าของเราต้องสะอาด ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าละ นะทาปาก ทาแป้งทา แต่งหน้าก็แล้วกันนะให้มันดูดีนะอันนี้เราก็ถือว่า เราได้ฟังแล้ว นะเราก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ ประการที่สองบอกว่าตอนเที่ยงล่ะราศีหรือสิริอยู่ที่ไหน อยู่ที่หน้าอกของเราเพราะอะไรเพราะอากาศมันร้อน นะร้อนเราก็ต้องเอาน้ำเย็นๆไปลูบที่หน้าอกเราหน่อยหรือเอาแป้งเย็นๆก็ได้ไปลูบ ให้มันเย็นให้มันสดชื่น นะ รวมถึงหน้าอกนั้นมันมีหัวใจอยู่นะก็ให้ใจเราเย็นๆ คนไหนใจร้อนๆเนี่ยลองเอาน้ำเย็นๆไปลูบหน่อยโอ้ทำให้ใจเราเย็นลง นะอันนี้มันเป็นวิธีการสอน ในธรรม และประการที่สามข้อที่สามบอกว่าตอนเย็นล่ะราศีหรือสิริอยู่ที่ไหน อยู่ที่เท้า ทำไมถึงอยู่ที่เท้า เพราะว่าช่วงกลางวันนี้เราไปทำการทำงาน นะไม่ว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่ ตอนที่เราจะเข้าบ้าน หรือจะก่อนจะหลับจะนอนเนี่ย นะก็ต้องมีการล้างเท้าให้มันสะอาดก่อนจะเข้าบ้าน แล้วก็ ก่อนจะนอน เข้าห้องนอนเราก็ต้องทำความสะอาด ก็คือคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีตุ่มน้ำไว้ที่บันไดข้างล่าง เพื่ออะไร เพื่อว่าจะได้ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้าน นะให้เท้าสะอาด ไม่ให้บ้านนั้นเปื้อนหรือว่าสกปรกนั่นเอง เพราะนั้นน่ะเรื่องของราศีของแต่ละ ที่เนี่ย มันเป็นการสอนให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้ดูแล ได้ รักษาตัวของเราเอง โดยเฉพาะ ตอนเย็นนี่ ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยล้างเท้าละจะไปก็ไปจะเข้าก็เข้าแล้วในห้องเนี่ยบางทีก็เปื้อน เลอะเทอะสกปรกนะอันนี้ในคนสมัยโบราณเนี่ยเขาให้เราล้างเท้า เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มีหม้อตุ่มแล้วไว้หน้าบ้านไม่มีน้ำไม่มีอะไรไว้ สมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตุ่มน้ำอยู่ที่บันได นะเพราะว่าเขาจะได้เอาไปล้างเท้า ทำความสะอาด ก็เหมือนกับที่กบิลพรหมได้ ตั้งเป็นข้อคำถามให้กับธรรมปะละ นะว่าเราต้องล้างเท้าก่อนนะตอนเช้าล้างหน้าตอนกลางวันเอาน้ำลูบอก ตอนเย็นนี่ ก็จะต้องล้างเท้าให้สะอาดก่อนเข้าบ้าน อันนี้แหละศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า คนเราทุกคนนี้ นะถ้าเรา รู้จักหน้าที่รู้จักปฏิบัติตาม นะตามธรรมะคำสอนก็ดี ของพุทธเจ้าก็ดี หรือว่าธรรมะคำสอนของพ่อของแม่นะที่คอยแนะนำสั่งสอนเรา ก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติเป็นแนวคิดนะให้เราที่จะต้องนำไปปฏิบัติและธรรมะอีกข้อหนึ่งก็คือที่เราจะได้ก็คือเรื่องของ พลังความสามัคคีนะในช่วงเทศกาลเนี่ย เราจะเห็นว่าคนในชุมชนต่างก็มาช่วยกันร่วมกัน ทำโน่นทำนี่เป็นกลุ่มเป็นทีม มากันทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นช่วงการเตรียม ที่วัดก็ดีนะหรือว่า กิจกรรม นะแห่ไม้ค้ำสีค้ำโพส่งเคราะห์บ้านก็ดีนะคนก็จะได้มาช่วยกันต่างก็หามาต่างคนก็ ไปเสาะแสวงอันไหนที่มันไม่มีก็ต้องช่วยกันเราจะเห็นพลังความสามัคคีของคนในชุมชนของเรา อันนี้ชัดเจนมาก ธรรมะข้อต่อไปก็คือเรื่องของ ความกตัญญูกตเวทิตา ที่เราได้ไป สรงน้ำพระสงฆ์ก็ดี นะไปสรงน้ำพระก็ดีรวมถึงไปรดน้ำดำหัวผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือต่างบ้านก็ดีที่เราเคารพนับถือเนี่ย อันนี้แหละแสดงออกถึงการ มีความกตัญญูนะต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย นะเป็นการขอขมาบางทีเราไม่ได้มานะ ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง นะเราก็ถือโอกาสขอขมา ลาโทษ อย่างที่กล่าวไว้แล้ว และก็มาได้ตานขันข้าวนะหรือว่าถวายทานทั้งหลายเนี่ยที่อุทิศให้กับบรรพบุรุษของเรา ก็ถือว่าเยอะ นะบางทีก็ทำบุญให้ หรือว่ามาตานขันข้าว บางทีก็ทำบุญใหญ่ก็มีในช่วงนี้ เพราะว่ากว่าจะมาได้ก็ต้องหาวันเวลาพอสมควรนะ อันนี้แหละเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแล้ว แต่ก็เราก็ยังนึกถึงท่านอยู่ ก็โดยการทำบุญหา ไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนก็แล้วแต่ ก็เป็นการสร้างความกตัญญูให้กับตัวของเรานะ ว่าพ่อแม่นั้นยังอยู่ในใจเราเสมอนะ บรรพบุรุษของเรายังอยู่ในใจเสมอ ปีใหม่มานี้นะ เราก็จะต้องรู้จักนะ ในการที่จะทำบุญให้ มากลับมาบ้านแล้ว และประการสุดท้ายก็คือเรื่องของการมาวัดมาวานะ ก็คือการให้ทานรักษาศีลและการเจริญภาวนา อันนี้ก็คือเรื่องของการทำบุญนะ การรู้จักการให้ รู้จักเสียสละสิ่งของเงินทองของเรานะ นอกจากมาทำบุญที่วัดแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะนะ ทำกิจกรรมอื่นอีกก็ได้ ปล่อยนกปล่อยปลานะ ให้กับผู้ยากไร้ผู้ยากจน รวมถึงนะ ผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายเนี่ย เราก็สามารถที่จะนะ ให้ทานได้ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการรักษาศีลนะ เราเฉลิมฉลองปีใหม่แล้วนะ กลับไปแล้วหมดเทศกาลแล้ว เราก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมนะ เราก็ต้องลดละเลิกนะ อบายมุขทั้งหลายเนี่ยให้มันเบาบางลง ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองนั้น ก็ได้สิ้นสุดไปแล้วนะ บางท่านบางคนก็ใช้เงินพอสมควรนะ ในการจับจ่ายใช้สอย บางท่านอาจจะบอกว่าปีละครั้งไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็หาใหม่ ดังนั้นจะมีคาถาให้กับญาติโยมทั้งหลายเนี่ยนะ ได้ไปประพฤติปฏิบัติเพื่อที่ว่าจะให้เรานั้นได้มีเงินมีทองนะ กลับมาร่ำรวยเหมือนเดิม ก็คือขยันหานะ รักษาดี มีกัลยาณมิตร ใช้ชีวิตแบบพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข 5 ข้อนี้นะ ให้ท่านลองไปพิจารณา มันไปประพฤติปฏิบัติ แล้วเราก็จะร่ำรวย มีความสุขกายสุขใจ ดังนั้นนะ ในวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ได้รับฟังว่าเราได้อะไรจากเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมือง ก็ขอให้ท่านได้นำไปประพฤติปฏิบัติและทำหน้าที่ของเราให้ดี แล้วก็ทำหน้าที่การงานของเรานะ ให้ถูกต้องเหมาะสม และชีวิตของเรานั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายนะ ที่ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะ ได้ทำบุญให้ทาน ขอบุญกุศลเหล่านี้ จงสะท้อนย้อนรอยถอยหลังให้กับทุกท่าน อยู่ดีมีสุข เจริญด้วยศีล เจริญด้วยธรรม มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติยิ่งๆ ขึ้นไปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ